ฮัลโหล
แฮ่
นะฮะ Daily Holiday นะครับผม ก็วันนี้อยู่ที่เมืองไทยนะครับผม แล้วก็กำลังจะไปที่เขาค้อกันเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่สระบุรีกันแล้วนะครับผม ตอนนี้หกโมงสิบเจ็ดนาทีนะฮะ มาพักรถซื้อชาซื้ออะไรกันนะครับผม
นี
อันนี้ก็แน่นอนนะฮะ มา พีทีก็ต้องมีพันไทย
่
เออนะฮะ ก็ที่ชอบจะเป็นตัว double ชาไทย แล้วก็เป็น อ่า อะไรนะ หวานศูนย์
เพิ่มตาลโตนด
เออเพิ่มน้ำตาลโตนดนะครับ ใส่น้ำตาลโตนดก็ดีมากเลยนะฮะสำหรับช่วงเช้านี้
อืม
เออเราออกจากกรุงเทพมาประมาณตีสี่ครึ่งเนาะ แล้วก็ไม่ได้มากันสามคนใช่ไหมฮะ ในคลิปลามิเนเล่ใช่ไหมลามิเนล่า
ลามิล่า
<laughs> ลามิเนล่านะครับผม ก็จะมีอ่าเบอร์ลินใช่ไหม แต่วันนี้นะฮะ มาอีกหนึ่งนะฮะ งอกมาอีกหนึ่งเด็กชายออสโล เด็กน้อยทั้งสองคน เบอร์ลิน ออสโล
โอ้โหหยิ่งมา
โอ้ ฮัตเตอร์
ก
<laughs> กำลังชมวิวอยู่นะครับผมก็ เรามาดูกันเหมือนเดิมว่าที่พักเขาค้อที่เป็น Pet Friendly ด้วยนะครับผม
อืม
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าท่านไหนมีสัตว์เลี้ยงนะฮะ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นน้องแมวน้องหมาอะไรพวกนี้เนาะ
อืม
ก็จะได้ดูไว้เป็นเหมือนเป็นไอเดียประกอบแล้วกันเนาะ โดยที่พักรอบนี้แล้วก็พักที่แกนกกกอดเนาะรีสอร์ท
แกง ก่อนที่แรกเราจะไปกินกันก่อน
นะไปที่ไหน
ไปขนมจีนเส้นสี
อืม โอเค จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผมสู่ขนมจีนเส้นสีเขาค้อครับผม อ่านี้นะฮะมาถึงก่อนเวลาอันควร <laughs> นะครับผมตอนแรกกะว่าจะมาน่าจะถึงเที่ยงเที่ยงก็เลยคิดว่าจะไปกินข้าวเลยแต่ว่าตอนนี้เพิ่งสิบเอ็ดโมงนะครับผมมาถึงที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะฮะ อันนี้โอ้โหใครอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยสองคนโอ้ เสียงดีด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนละกันเนาะนี่นะฮะด้านหลังวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผมก็จะมีตัวองค์พระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วก็ตอนนี้มีเจดีย์ชเวดากองด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวจริงๆชเวดากองเนี่ยอยู่ที่ย่างกุ้งใช่ไหมครับผมเป็นที่เก็บพระเกศาธาตุนะครับผมที่ครั้งที่ตปุสะกับพระลิกะเนี่ยผมมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหลังจากตรัสรู้นะฮะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุบาอุบาสกเนาะใช่ไหมฮะที่ว่าเป็น บุคคลที่ได้เข้าพบนะครับผมพระพุทธเจ้าคู่แรกนะครับหลังจากที่ตรัสรู้นะฮะแล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญของที่นี่ก็คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผมก็เป็นความเชื่อในศาสนาพุทธเนาะว่าที่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เนี่ยจะเป็นห้าพระองค์ที่อยู่ในภัทรกัปนี้เกิดขึ้นแล้วสี่พระองค์แล้วก็ในอนาคตก็จะเกิดขึ้นอีกหนึ่งพระองค์นะครับผมมีพระกกุสันโธพระโคนาคมนะครับผมพระมหากัสสปะนะครับผมแล้วก็องค์ที่เป็นองค์ปัจจุบันคือพระสมณโคดมนะครับผมแล้วก็พระศรีอริยเมตไตรนะครับผมที่จะเป็นองค์ที่เกิดในอนาคตนะฮะซึ่งองค์ที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็จะเป็นองค์ที่สวมชฎานะครับผมเนื่องจากว่ายังไม่ได้ตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นอ่าเขาเรียกว่ายังเป็นอยู่ในวรรณกษัตริย์อยู่ประมาณนั้นตามความเชื่อในศาสนาพุทธนะฮะ นี้วันเสาร์นะครับผมคนเยอะนิดนึง นะฮะแล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าอากาศกำลังไม่ร้อนไม่หนาวนะฮะ นี่นะฮะชเวดากององค์จำลองนะครับผมซึ่งจริงๆตัวเจดีย์ชเวดากองเนี่ยถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีมะเมียด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนเกิดปีมะเมียก็สามารถมาสักการะองค์นี้ได้ถ้าเกิดไม่ได้ไปที่ย่างกุ้งนะฮะ โอเคนะฮะเมื่อกี้ก็ไปบินโดรนมานะครับผมแต่ว่าลมแรงนิดนึงก็เลยอาจจะเก็บภาพได้ไม่เยอะนะครับผมคือลมมันแรงมันอยู่ที่สูงอะเนาะนะแต่ว่าเวลามาบินโดรนที่นี่ก็ต้องขออนุญาตผ่านแอปนะครับผมในอ่าของ
ของทางวัดด้วย
ของทางวัดด้วยใช่นะครับผมก็นอกเหนือจากในแอป ยู เอ เอส แล้วเนี่ยก็ต้องมาทางวัดด้วยนะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่ร้านเส้นสีเขาค้อใช่ไหม
อืม เส้นสี อ๋อ ขนมจีนเส้นสี
ขนม อ่าร้านขนมจีนนะครับผมไปวันนี้คิดว่าฝนไม่ตกแต่แดดอาจจะไม่ไม่สว่างมากนะฮะก็ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าที่ที่พักเราลมแรงมากน้อยเท่าไหร่นะครับผมจะได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมามาให้ทุกท่านได้ชมกัน
Let it all go. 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 Let it all
<laughs> มีคนขี้นะครับ <laughs> มีคนขี้นะครับ <laughs> คุณแม่เก็บ
เดี๋ยวเอาวางไว้ อืม
อืมหอมฉุย หนึ่งในสิ่งที่ ต้องรับให้ได้เวลาพาลูกๆมา ยิ่งไกลๆนะฮะ
อืม
ขี้
ที่
ไม่เป็นไรเนาะอันนี้นิดๆหน่อย
อืมไม่แต่มันก็มันก็ต้องมีอย่างเงี้ยแหละก็เตรียมตัวไว้แล้วระดับหนึ่ง
ๆใช่นี่คนนี้ยังคนนี้ฉี่อย่างเดียว
อืม
คนข้างหลังก้อนเบลเริ่ม
อืม
อืมยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว โอเคนะฮะก็เมื่อกี้ไปกินมาก็โอเคเนาะ
อืม
ทั้งขนมจีนทั้งข้าวซอยอะไรพวกนี้เนาะอร่อยดีแล้วก็ตกคนละไม่ถึงสองร้อยอ่ะเฉลี่ยออกมาแล้วเนาะ
ใช่ อืม
ก็โอเคได้น้ำยาปู น้ำเงี้ยวน้ำยาปลา
มันเยอะอ่ะ อืมมันมีประมาณอันนั้นน่ะมันมีประมาณห้าน้ำยาแล้วก็เราก็ซื้อน้ำยาปูเพิ่ม
อืม อืม แล้วก็มีข้าวซอยอีกสามสามชามเนาะ <laughs> ก็คุ้มอยู่มีน้ำอัดลมด้วย
<laughs> อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
ไป รีสอร์ทก่อนเดี๋ยวไปเช็คอินพาเด็กๆเข้าไปอืมแล้วห้องพักก่อนมันร้อน
อืม โอเค ไป ถึงแล้วนะครับผม เข้ามาดูห้องกันนะฮะนี่ อู้ ห้องใหญ่มากนะฮะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาเอากระเป๋าเข้ามาให้เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยโอ้ดีมากเลยอะ ว่ามีที่นั่งนี้ด้วยแล้ววิวแบบ สวยอะดูดิ คน นี่วิวหน้าห้องอะว้าว นี่อันนี้มีรถกอล์ฟนะครับมาส่ง อืมสุดยอดที่สำคัญนะฮะนี่ มี ที่นอนสำหรับหนูน้อย สองคนด้วยใช่ไหมครับหนูน้อยสองคนนี้ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมครับโอ้เอาค่ะเอามาเอามาปึ๊บชิดเอามา ปึ๊บนี่นะ หนูน้อยสองคนนุ้ย <laughs> ในส่วนของห้องน้ำนะครับผมก็ จะเป็นแบบเออมีสายชำระมีอะไรเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เป็นแบบ shower box นะครับผมก็ดีเลย โอ้ โรงแรมสวยนะเนี่ยแกรนด์กกอกนะฮะ โหดีมากๆเลย นี่อ่ะเริ่มเริ่มสำรวจแล้ว คนนี้เริ่มสำรวจแล้ว ส่วนคนนี้นะคนนี้ยังกลัวอยู่เหรอครับ <laughs> อันนี้ออกทริปครั้งแรกนะฮะสำหรับออสโลนะฮะแต่เบอร์ลินเนี่ยชินและหลายทริปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ม่อนแกะนะครับผมเป็นฟาร์มแกะ <laughs> ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับผมเพิ่งเคยมาเลยก็เขาบอกว่าข้างในสวยมากๆแล้วก็มีน้องแกะมี location ให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราฝากตัวเบอร์ลินกับออสโลไว้ที่โรงแรมนะครับผมจริงๆเรามาเที่ยวกับน้องหมาน้องแมวอย่างนี้ส่วนมากก็จะหาโรงแรมที่สามารถเช็คอินได้เร็วหน่อยนะครับผมยังอ่าที่เนี่ยก็เช็คอินได้บ่ายสามใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไปถึงบ่ายสองก็ขออนุญาตเขาเขาห้องเรียบร้อยแล้วก็พาเด็กๆไปพักก่อนนะฮะแล้วเราก็ออกมาเที่ยวกันต่อ สำหรับค่าเข้าชมนะครับผมก็อยู่ที่ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะฮะแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นส่วนลดในการลดอ่าพวกเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ก็กึ่งๆเป็นคาเฟ่อะไรประมาณนั้นแล้วเขาไม่ได้มีแค่แกะเขามีดอกไม้มีอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับผมก็ดีเลยอ่ะมีกระต่ายมีจุดที่ให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะฮะเนี่ยบรรยากาศดีเนาะ
ดีมาก
เออก็ถือว่าโอเค
ดีที่คิดว่าเราต้องควรออกจากโรงแรมแล้วมาเที่ยว
<laughs> ตอนแรกก็จะเป็นทริปเปลี่ยนที่นอนแต่ว่าอ่าได้เที่ยวกันหน่อยนะฮะโอ้แกะทุ่งแบบเหมือนนิวซีแลนด์เลยอ่ะตรงเนี้ย เหมือนสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์เลยเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงปราสาทดอกไม้นะฮะ เขาจัดสวยมากเลยอะแบบสีแบบ contrast กันมากสีเขียวสีชมพู นะฮะว่าสวยอะถ้าเกิดใครมาที่เขาค้อก็เนี่ยม่อนแกะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ใช่ไหม ถือว่าใหม่ไหม หรือว่า
ก็ก็เพิ่งก็ก็เพิ่งเคยเห็น
<laughs> รอบเอาเป็นว่ารอบรอบที่แล้วที่เรามาไม่มีแล้วกัน แต่ตอนนี้มีนะครับผมแล้วก็แนะนำให้มา มากๆสวยจริงๆ ตอนนี้อยู่ที่ร้านชาบูวิวกังหันนะฮะก็จะเป็นวิวกังหันลม นะเขาจะมีทั้งชาบูแล้วก็มีหมูกระทะมีนู่นนี่นั่นหมดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อ
โอเคนะครับผมก็กินข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จมาแล้วนะฮะชาบูอะไรนะวิวกังหัน
อืม อืมชาบูวิวกังหันอืมคนเยอะมากคนเต็มร้านเลย
อร่อยดีเหมือนกันนะ อืมทีนี้มาถึงโรงแรมบ้างนี่วันนี้รอบนี้คุณจิรวรรณเขาเป็นผู้สรรหาโรงแรมนะฮะแกรนกกกอก
อืม
เนาะรีสอร์ทเขาค้อนะครับผมจริงๆเขาจะมีอยู่หลากหลายห้องเลยนะครับไม่ใช่เป็นห้องพูลวิลล่าก็มีเนาะแล้วก็ห้องของเราเนี่ยจะเป็นห้องแบบ
อืม
Pet Friendly ซึ่งเขาจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งของอาคารนะครับผมซึ่งเป็นอาคารที่ติดกับล็อบบี้เลย
อืม
นะฮะก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากและห้องสวยมาก
ใช่ห้องใหญ่มาก
ราคาเท่าไหร่
เอ่อของเรามันมาช่วงนักขัตฤกษ์ก็อาจจะมีบวกเพิ่มแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาอีกก็บวกเพิ่มตัวละพัน
อืม
อืมก็เบ็ดเสร็จถ้าสำของห้องเราประมาณห้าพัน
อืม รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าแล้วอืมต่อห้อง
ต่อห้องเนาะ รวมแมวสองตัวคนสองคน
แมวสองตัวอืม
<laughs> เนาะก็ถือว่าโอเคนะครับได้มาพักผ่อน
ใช่เพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีน้องแมวเนี่ยแล้วมาพักที่ไม่ใช่ช่วงนะคะแต่เลิกก็ประมาณสองพันห้องแบบเนี้ยสองพันกว่าบาทอืม
อืม โหสองพันกว่าบาทถือว่าคุ้มนะ
อืม
<laughs> เนาะมีแอร์มีอะไรแต่จริงๆเขาค้อไม่ต้องจำเป็นใช้แอร์เท่าไหร่หนาวอยู่แล้ว
อืมอากาศเย็น
เนาะเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปรีวิวอาหารเช้ากันแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมวันนี้เราไปกินตัวไม่ได้กินดิซื้อมานะฮะนมนมร้อน
ใช่ อ่านมร้อนเจ้าดัง
เนาะเขาบอกว่าเปิดมายี่สิบสอง
เจ้าเก่า
ปีเจ้าแรกในเขาค้อโนหนึ่ง นะก็เลยสั่งมาเป็นสองรายการคือเป็นโกโก้
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มาเป็นนมร้อนนมสดร้อนแล้วเขาก็มีขนมปังปิ้งด้วย
อืม
นะซึ่งก็ปิ้งด้วยเตาถ่านมันก็จะหอมกว่า ขอลองชิม
นมเดี๋ยวนมร้อนเนี่ยยี่สิบห้าบาท
อืม
แล้วก็นมร้อนผสมโกโก้สามสิบบาทแล้วก็ขนมปังสามแผ่น
อ่า ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทอืม
อืมนี่ หน้าตาแบบ หอมฉุย
กรอบ
อืม
เสียงกรอบมาก
อืม ก็เป็นแบบเนยนมน้ำตาลเนาะประมาณนั้น
กรอบไหม อืม
ก็เหลือ
อืม
นี่เดี๋ยวเรามาชิมนมร้อนกันบ้างครับ อืม โห หลับสบายแน่นอน
เหรอ
<laughs> ส่วนนี้เป็นช็อกโกแลตนมร้อนนะฮะก็คือนมร้อนแล้วก็ใส่กับช็อกโกแลต ผงช็อกโกแลตเลยนะ
อืม
หอมมาก
วันนี้ก็ดี คือต้องบอกก่อนเขาจะไม่ได้แบบ จะว่าไม่หวานก็ไม่เชิงนะหวานน้อยมาก หวานน้อยมาก มันจะเน้นแบบเป็นรสชาติของนมจริงๆนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูว่าจะไปไหนหรือเปล่า ถ้าไม่ไปไหนก็กลับเลย
อืม
<laughs> เนาะสไตล์เราตื่นเช้ากินข้าวเช้ากลับมานอนเที่ยงเช็คเอาท์ แล้วก็ไม่ค่อยไปไหนแล้วแหละ <laughs> เนาะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้บรรยากาศสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนาะแล้วก็ม่อนเกะ
อืม อืม
เนาะแล้วก็มีอาหารการกินนะครับผมชาบูมื้อเย็นวิวกังหันลมก็ ถือว่าดีมากๆเลย นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรออาหารเช้าพรุ่งนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ใช่ไหม
บุฟเฟ่ต์ค่ะ
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า อรุณสวัสดิ์นะครับผมเฮ้ <laughs> เดินขึ้นไปเลย เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้ากันนะครับผมที่แกนกกอกรีสอร์ทนะฮะ ซึ่งก็จะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงนะครับผมซึ่งตอนนี้ประมาณเก้าโมงแล้วนะฮะก็เราต้องขึ้นบันไดขึ้นมาที่ห้องอาหารนะครับผมสำหรับรายอาหารนะฮะก็จะมี สลัดบาร์ ผลไม้นะครับโอ้มีแตงโมมีเสาวรสด้วย นะฮะ มีเป็นข้าวต้มหมูนะฮะ ว้าว แล้วก็มีพวกต้มจืดต่างๆด้วย นะฮะ รวมไปถึงโอ้มีสปาเกตตี้แฮมพริกแห้ง
น่าจะไม่มาแล้วอ่ะ
แล้วก็
เก็บไปหมดแล้วอ่ะ
กระเพราหมูสับนะฮะก็จะเป็นเมนูไข่นะครับผม หลากหลายเลยอ่ะ แล้วก็เขาจะทำสดกันตรง station นี้เลย แล้วก็นี่นะครับมีก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะ นะครับสำหรับห้องอาหารเช้าที่นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับมีทั้งอาหารที่เป็นลายแบบอินเตอร์นะมีไส้กรอกมีเบคอนมีขนมปังต่างๆนะครับผมที่ชอบที่เป็นเสน่ห์ของห้องอาหารที่มีอาหารท้องถิ่นน่ะชอบมากคือมีผัดฟักแมว
อืม
ผัดน้ำมันหอยอะไรสักอย่างประมาณนั้นเนาะ
อืม
ซึ่งอร่อยมากดีมากคือมันแบบเหมือนเสริมความเป็นอินเตอร์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็เสริมความเป็นท้องถิ่นที่นี่นะครับผมซึ่งสนับสนุนจริงๆให้ทุกโรงแรมที่แบบอยู่ในตามจุดที่เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเฉพาะเฉพาะนะครับที่มีผลผลผลิตเฉพาะเฉพาะอย่างเงี้ย มีอันแบบนี้เยอะๆดีมากเลยนะฮะซึ่งอาหารก็มีครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของตัวก๋วยเตี๋ยวเนาะไข่กระทะแล้วมีไข่อื่นๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็นอ่าข้าวต้ม
อืม
เนาะแล้วก็มีผัดกะเพราสปาเกตตี้คือค่อนข้างครบอะก็คือมาได้หนึ่งอิ่มแน่นอนมื้อเช้านะครับผมซึ่งเขาเปิดยาวเจ็ดโมงถึงสิบโมงเลยนะแล้วบรรยากาศสวยงามมากๆจริงๆ
อืม
ก็สำหรับแกนกกกอดเนาะเป็นยังไงบ้างความประทับใจ
ดีนอนดีมากหมอนหมอนนุ่มอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเราไปหลายๆโรงแรมนี่หมอนนุ่มหมดเลยเนาะ
อืม ใช่ใช่แล้วก็สำหรับความเป็น Pet Friendly คือเขาเป็น Pet Friendly จริงๆคืออย่างสองแสบเนี้ยมีกระบะอาหารให้มีที่นอนให้แต่ว่าไม่ได้มีกระบะทรายเนาะกระบะทรายเราต้องเตรียมมาเอง
<laughs> ใช่
เนาะประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็โอเค
แต่ว่าสำแต่ว่าเขาจะมีแพมเพิร์สอะสำหรับแบบถ้าเป็นหมาอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบเออใช่
อืมเอาปูแล้วก็ ฉี่ตรงนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นกระบะทรายเลยก็จะยังไม่ยังไม่มี
อืมก็ถือว่าโอเคโอเคเลยราคาเท่านี้กับได้แมวสองตัวอยู่ในห้องด้วยนะครับผมก็ดีมากๆนะฮะโอเคก็สำหรับทริปเขาค้อก็คงประมาณนี้แหละคือเหมือนรีวิวพาแมวมาเที่ยวแล้ว <laughs> อย่าอย่าอย่าเรียกว่ามารีวิวท่องเที่ยวเลยเรียกว่าพาแมวมาเที่ยวแล้วเราเป็นผลพลอยได้ <laughs> นะฮะก็เดี๋ยวยังไงทริปหน้าจะไปที่ไหนไปทำอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตาม Daily Holiday ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย